อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นเจอกันอีกแล้ววันนี้ วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบมีนาสองห้าหกห้า รถสี่แปดคันนี้คันข้างหน้านี้ปีสองพันสิบหก อ่ามาเมื่อวานโทรมาหาผมเมื่อวานก่อนแล้วก็เข้ามาเมื่อวาน มาด้วยอาการเขาบอกว่ากล่อง fuelpak สาม เขาซื้อมานานแล้วเขาซื้อมาสองปีแล้วเพิ่งมาใช้แต่พอเสียบใส่แล้ว มันไม่มีให้เลือกท่อเหมือนปกติผมก็เลยงงๆก็เลยบอกเขาเลยเขาเลย บอกเดี๋ยวขี่รถมาให้ดูดีกว่าผมก็เลยอ่าโอเคมาดูแล้วแต่คราวนี้ก่อนที่ดูคันนี้ผมจะให้ดูคันนี้ก่อนคันที่ปกติว่ากล่อง เอฟ พี สาม ปกติมันเป็นยังไง อ่าจะเปิดปั๊บ อ่ามาดู อ่านี่ใส่กล่อง เอฟ พี สาม เหมือนกัน อันนี้สี่แปดปีสองพันสิบเก้าหรือยี่สิบนี่แหละ นี่เราต่อบลูทูธก่อน อันนี้เลข สี่ศูนย์หกเอ้ยสี่ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดเปิดบลูทูธสี่ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดอ่า เข้าไปในไฮถ้ากล่องปกติมันจะเป็นแบบนี้ สี่ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ด หาก่อนโอ้เยอะเกิน สี่ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ด อันนี้นะสี่ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดอ่าพอต่อเข้ากับคันนี้แล้ว มันก็จะ flashing ดาวน์โหลด ไฟล์ขึ้นมาให้เรา ปั๊บถ้าโดยปกติรถสมมติว่ากล่องใช้กล่องที่ใช้งานปกติเลยพอเวลาเราต่อบลูทูธอะไรเข้ามาเสร็จปุ๊บพอเราเลือก search for a map ปั๊บ อ่ามันก็จะขึ้นท่อ Vance and Hines ท่อ Two Butter Racing หรือ ที บี อาร์ ท่อรัดท่อ ไอ เอส ดี ท่อ Rinehart ท่อ Python ท่อ Megaflo ท่ออะไรอะไรเยอะแยะหนาเนี่ยมีมีหมดเนี่ยมีหมดปั๊บเราก็จะเลือกทำการกดเลือกเลือกเลือกเพื่อที่จะใช้อันนี้คือรถปกติอันนี้คือกล่องปกตินะอ่าเราปิดปิดรถ ปั๊บคราวนี้เดี๋ยวจะให้ดูกล่องของคันนี้ซึ่งกล่องคันนี้ผมทำการจูนแล้วมันเข้าได้ อ่าเลือกอะไรอ่าเลือกอะไรไม่ได้เลยก็คือเดี๋ยวเราทำการออกจากนี้ก่อน ทำการเปิดรถ ปั๊บอ่ามาเนี่ย อ่าคันนี้ซึ่งเขากล่องเขาอะสั่งมาเองจาก eBay เมื่อสองปีก่อนเขาสั่งมาเองจาก eBay เข้ามามันก็จะมีสติ๊กเกอร์ข้างหลังซึ่งกล่องในไทยจะไม่มีสติ๊กเกอร์ตัวนี้ อ่าคันนี้คันนี้มันห้าสองสี่ห้าสี่หนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดสี่สองห้าห้าสี่หนึ่งนี่คันนี้สี่สองห้าห้าสี่หนึ่งเราจะทำการกดเพื่อ connect จากกล่องใบนี้ สี่สองห้าห้าสี่หนึ่ง แล้วก็รอ อ่ามันก็ต่อ connect แล้วของคันสี่แปดคันปีสองพันสิบหกมันก็จะ checking for firmware update ทุกครั้งที่เราเปิดกล่องอ่าพอคราวนี้กล่องของคันนี้มันผิดปกติตรงที่ว่าพอเราเลือก search for map ปั๊บ มันไม่ให้เราเลือกท่อไม่ให้เราเลือกอะไรเลยมันจะขึ้นเป็นท่อ เอช ดี ท่อท่อ standard ท่อเดิมโรงงาน สต็อกก็คือท่อท่อ เอช ดี stock ไอ้เขาก็คือท่อเดิมโรงงานไส้เดิมเครื่องพันสองแค่นั้นจบเลือกอะไรไม่ได้สักอย่างเดียวเลย มีเลือกมีให้เราเลือกได้แค่สองอย่างก็คือท่อเดิมโรงงานกับกรองเดิมโรงงานหรือท่อเดิมโรงงานกับกรองแต่ง พอเราเลือกเลือกเข้าไปแล้วเนี่ยปุ๊บอ่าอันนี้เดี๋ยวให้ดูอันนี้ผมเลือกแล้วแต่ผมแฟดกลับเป็นของเดิมแล้วก็คืออันนี้ อันนี้คือมันมีให้เลือกแค่ map เดียว map อื่นไม่มีให้เลือกเลยไม่เลือกท่อไปไหนเลือกอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเดียวเลยกดกี่ครั้งมันก็ขึ้นเป็นท่อ เอช ดี แค่นั้นเองมันเหมือนมันล็อกไว้เลย ก็คือกล่องใบนี้มันเข้างานเข้าได้แก้เข้าไปแก้ได้แต่ปัญหามันอีกอย่างนึงก็คือ ปั๊บ อ่าพอเข้ามาปุ๊บ เนี่ยมันก็เจอกราฟเราก็กดแก้กดแก้กดกดเราจะแก้ตรงไหนอ่ะโอเคเนี่ยกดแก้ แก้อะไรได้หมดเนี่ยปุ๊บอ่ามันก็จะขึ้นเห็นไหมเราก็แก้อ่าเราอ่าอัดไปเยอะเลย อืมอัดไปเยอะเลยเห็นไหมปุ๊บมันจะขึ้นตัวแดงว่ามันเยอะเนี่ยนะมันแก้ได้หมดแต่พอเราอัพโหลดแฟลชปุ๊บมันจะกลับคืนค่าเดิมโรงงานทันที มันก็จะกลับคืนค่าเดิมโรงงานทันทีคราวนี้ผมก็เลยสรุปได้ว่าอ่าสรุปได้ว่ากล่องของรถคันนี้ อ่าข้อแรกเสียไหมตอบไม่เสียเพราะมันเข้าไปใช้งานได้ ข้อที่สองมันจูนได้ไหม จูนได้แต่มันพอจูนแล้วมันก็กลับค่าเดิมโรงงานส่วนข้อที่สาม อ่ากล่องใบนี้ สรุปสั้นๆเลย มันใช้งานได้แต่มันเหมือนกับว่าอ่ามันน่าอาจจะเป็นอาจจะฟลุกที่เขามาเจอกล่องใบนี้ก็ได้อาจจะเป็นเพราะว่า Vance and Hines ไม่ได้ อัดข้อมูล ท่ออื่นๆลงเข้ามาในกล่องเนี้ยกล่องของเบอร์เนี้ยมันจะมีเป็นเบอร์อาจจะเป็นจังหวะที่ว่ากล่องใบนี้อาจจะยังไม่ได้อัดข้อมูลอัดข้อมูลมาแค่ท่อ เอช ดี เดิมโรงงานแค่แค่ map เดียว map อื่นอาจจะไม่ได้อัดเข้ามา ก็มีทางเดียวคือต้องโทรหา Vance and Hines ติดต่อใครคุยถ้าคุยภาษาอังกฤษเป็นโทรหาเลยแล้วก็บอกปัญหาเขาให้เขา reset กล่องให้จากที่อเมริกาได้ไหมหรือว่าจะต้องส่งกล่องกลับไปเคลมเพื่อที่จะได้กล่องใบปกติที่มันมีข้อมูลมาเพราะกล่องใบนี้มันถามว่าเสียไหมมันไม่ได้เสียมันไม่ได้เสียนะเพราะมันเข้าใช้งานได้ปกติแต่แค่ว่ามันไม่มี map เข้าไปแล้วมันไม่มี map ให้จูน มาหาผม map อ่าปัญหาร้อยแปดพันอย่างเคยแก้มาหมดแล้วกล่องลักกล่องล็อกกล่องหลับกล่องรวนกล่อง error แก้ได้หมดแต่พอมาเจอกล่องเนี้ยแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้กล่องแรกในชีวิตแล้วก็เป็นปัญเคสแรกในชีวิตที่เจอแบบนี้กับกล่อง fuelpak สามสรุปกล่องใบนี้จูนไม่ได้ใช้งานได้แต่จูนไม่ได้เพราะว่ามันไม่มี map ให้เลือกจูนนะครับพี่เจ้าของนะครับทุกคนใครเจอแบบนี้ก็ลองดูกันแล้วส่งเคมเอาโทรหา Vance and Hines หรืออีเมลหา Vance and Hines แล้วส่งเคมเอากล่องใบนี้สรุปคือผมทำอะไรให้ไม่ได้เพราะว่ามันเข้าได้แต่มันจูน แก้ไขอะไรไม่ได้จูนแก้ไขอะไรไปเสร็จปุ๊บแฟดกล่องปุ๊บมันก็กลับมาค่าเดิมโรงงานเหมือนเช่นเดิม เหมือนกล่องใบนี้มันไม่มีข้อมูลเฉยๆแต่คือกล่องมันเข้าได้แต่มันไม่มีข้อมูลโอเคครับวัยรุ่น อ่า หลังจากเราทำการ แจ้งปัญหา ของกล่อง ให้เจ้าของรถเขาแล้วเจ้าของรถ อ่าเขาก็เลยตัดสินใจว่า จะเอากล่องใหม่ที่ผมจะเอากล่องใหม่ที่ผมจูนไปเลยแล้วเดี๋ยวเขาเอากล่องเก่าไปส่งเคลมเอาเองคือเขาไม่รออ่าถ้างั้นก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการ ดูของเดิมก่อนเดี๋ยวกล่องใหม่ก่อน อ่าอ่าอันนี้กล่องใหม่หก pin กล่องใหม่ๆเลย ยังไม่ได้แกะกล่องใหม่หก pin แต่ก่อนที่เรา จะทำการ ก่อนที่เราจะทำการเอากล่องใหม่ ลงไป คราวนี้เราจะมาเช็คกล่องเดิมเขากันอีกที เพื่อความชัวร์มามาดูไปพร้อมๆกัน ปั๊บ สี่สองห้าห้าหนึ่งสี่คันนี้เลขเลขเลขคอรถสี่สองห้าห้าหนึ่งสี่ อ่าคันนี้เลขคอรถสี่สองห้าห้าหนึ่งสี่ก็คืออันนี้อ่าเรากด ปั๊บแล้วก็รอให้มัน connect เพื่อดูของกล่องเดิมก่อน อ่าอันนี้ connect แล้ว กดอีกหนึ่งทีมันก็จะ checking for firmware update ทุกครั้งมันก็จะเช็ค อัปเดตเฟิร์มแวร์ อ่าตอนนี้ตอนนี้เรากลับเดิมโรงงานอยู่อันนี้คือ map ของกล่องที่ไม่ได้ที่ยังไม่ได้ใช้แต่นี้เรากลับเดิมโรงงานอยู่เท่ากับว่าตอนนี้เป็นกล่องเดิมในตัวรถเป็นของเดิมโรงงาน map เดิมโรงงานอันนี้เราจะมา search for map ว่ามันยังเหมือนเดิมอยู่ไหม อ่ามันก็ขึ้นมาแค่ เอช ดี ท่อเดิมโรงงานไส้เดิมโรงงานเครื่องพันสองคือไม่สามารถเลือกเนี่ยกดไปปุ๊บก็ไม่มีท่ออะไรให้เลือกนอกจาก เอช ดี คือมันไม่มีท่อให้เลือก กล่องใบนี้กล่องที่เจ้าของรถก็ซื้อมาจาก eBay เนี่ยเขาเหมือนกับว่า น่าจะแจ็คพอตพอดีว่ากล่องใบนี้ Vance and Hines อาจจะยังไม่ได้ใส่ข้อมูลมาให้อาจจะมันก็เลยเป็นท่อเดิมโรงงาน คราวนี้เขาก็จะเอากล่องใหม่ เขาก็จะทำการเอากล่องใหม่ กล่องใหม่ที่เรา อันนี้เรารู้แล้วว่ากล่องใบนี้ของเขาเองที่มากับรถ เขาซื้อมาเอง มันใช้ไม่ได้ มันไม่ใช่กล่องมันเสียนะ กล่องมันไม่ได้เสีย แต่ว่ามันเหมือนกับกล่องใบนี้แวนแอนไฮน่าจะ น่าจะนะ ลืมใส่ข้อมูลมาให้ มันก็เลยมีได้แค่ข้อมูลอยู่อันเดียว คราวนี้เราจะมาใส่ของใหม่ แกะกล่องกันเลยเนี่ย แกะไปพร้อมๆกัน โอ้ตอนนี้ฝนตกด้วย ปั๊บ ยันแดงก่อน เดี๋ยวรอแป๊บนึง ไปอ่านี่ยันแดง ยังไม่ได้เสียบรถนะ นี่กล่องใหม่ๆแกะออกมา ปั๊บ เพื่อความเป็นสิริมงคล เราก็จะทำการ แปะยันแดงก่อนที่เราจะเสียบรถเลย จะได้ไม่ได้ไม่รู้เยี่ยงยันแดง แรงแน่นอน ปั๊บ อ่าต้องการเสียบ ตึ้ม อันนี้เราจะดีๆนะลูกพ่อ เปิดรถ ตึ้ม กล่องขึ้นไหมไฟ ปั๊บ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 อ่าคราวนี้เราก็จะมาจับคู่ อ่าเราก็จะทำการ connect ใหม่เหมือนเดิม อันนั้นกล่องใบเดิมเขากล่องใบเดิมเขาถ้าจำกันได้มันจะมีสติกเกอร์ อันนี้เขาสั่งมาจาก eBay มันจะมีสติกเกอร์อย่างนี้ แต่ถ้ากล่องบ้านเรา มันจะไม่มีสติกเกอร์ข้างหลัง อ่า อันนี้เราก็ทำการจับคู่บลูทูธกันใหม่ สี่สองห้าห้าหนึ่งสี่อ่า นี่มาแล้ว อันนี้คือกล่องของใหม่ กล่องใหม่ ของใหม่ อ่า ซึ่งในเครื่อง เครื่องนี้มันมีอยู่กล่องของรถลูกค้าที่จูนไปเยอะมาก อ่า คราวนี้สี่สองห้าห้าหนึ่งสี่เราก็ทำการ connect บลูทูธก่อน อ่า มันก็จะ connect อ่ารอให้มัน connect บลูทูธให้เรียบร้อย ปั๊บ อ่า คราวนี้เราก็จะออกไปเข้าแอป แล้วมาดูกันว่า เปิดมาไปนี้ มันจะมี map ให้เลือกไหม อ่า คราวนี้มันก็จะ searching for fuelpak อ่า ตอนนี้เลขตรง สี่สองห้าห้าหนึ่งสี่อยู่ อ่า มันก็จะ searching for fuelpak สี่สองห้าห้าหนึ่งสี่อ่า ตอนนี้เราติดตั้งกล่องใหม่เรียบร้อย Checking for firmware update เหมือนเดิม แล้วมันจะให้เราทำการ install now เพื่อติดตั้งกล่องใหม่ก่อน ตอนนี้เราก็จะเช็คดูว่า อ่า นี่คือ อันนี้อัปเดต fuelpak สาม อ่า ฮาร์ดแวร์เวอร์ชันนี้ เฟิร์มแวร์เวอร์ชันนี้ตึ๊ดๆอ่า โอเค ปั๊บ อ่า เราก็จะทำการ install เพื่อติดตั้ง อ่านค่า อ่านกล่องใบใหม่ก่อน เดี๋ยวเราก็ต้องรอให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อเดี๋ยวใกล้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาดูกันอีกทีหนึ่ง อ่าตอนนี้ตอนนี้กล่องทำการ อัพโหลดติดตั้งไปตอนนี้กล่องทำการอัพโหลดติดตั้งไปแล้ว แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวรอให้มันครบร้อยก่อนแล้วมาดูมาลุ้นกันว่าเปิดมามันจะมี map ให้เลือกไหมนี่แล้วเนี่ย เก้าสิบแปดอ่าโอเคติดตั้งเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกัน รอให้มันติดตั้งให้เสร็จก่อน อ่าคราวนี้มาดู มาลุ้นพร้อมๆกันว่ามันจะมี map ให้เลือกไหมกล่องใบใหม่ของผม อ่าโอเคจบข่าว map มาเรียบร้อยกับกล่องใบใหม่ โอเคเดี๋ยวเรามาจูนกันแต่ตอนนี้ ตอนนี้ ผมไม่ไหวแล้ว คือผม ปวดขี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขี้ก่อนเดี๋ยวมาปิดรถก่อนตอนนี้รู้แล้วว่ากล่องใบใหม่มันเข้าได้แล้วก็มี map ให้เลือกแล้วแต่ผมขออนุญาตไปขี้ก่อน อ่ะ ต้องขออภัยหลังจากผมไป จัดการธุระส่วนตัวมาเรียบร้อยเมื่อกี้ยืนอ่านอยู่ตรงนั้นอันนี้เราจะมาทำการ จูน กับกล่องใบใหม่ อ่ะ ครับอันนี้กล่องใบใหม่นะนี่ กล่องใบใหม่ยันแดงแปะยันแดงปุ๊บใช้ได้ทันทีได้แน่นอน อ่า ปั๊บมันก็จะ เข้าสู่ระบบเรียบร้อย ปั๊บ map lookup ปั๊บมันก็จะมีท่อให้เลือกเยอะแยะเลยอ่าคันนี้คันนี้มันเป็นท่อ คันนี้มันเป็นท่อดีไอ้ Bobcat ดีดี Bobcat เนี่ย อ่าโอเค ปึ๊บกด อ่านี่ก็มี Bobcat สองออกหนึ่ง มีแค่รุ่นเดียวแต่ดับเบิลคราวนี้ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะแฟดได้ไหม ปั๊บ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะเลือก standard ก่อนแล้วเดี๋ยวเพื่อดูว่ามันสามารถจูนได้แล้วเดี๋ยวผมจะค่อยมาทำการเล่นสูตรเฉพาะส่วนตัวของผมว่าท่อดีดี Bobcat ผมจะใช้สูตรไหนให้มันนวล กว่า standard ที่เขาให้มาตอนนี้ก็ทำตามที่ แอปมันบอกก่อน อันนี้คือทำตามปกติของแอปมันเลย ก็รอมันทำการ linking fuelpak to your bike มันกำลังทำการจับคู่เข้า fuelpak กับรถของคุณ ถูกไหมแปลถูกไหมไม่รู้ ตอนสมัยเรียนไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าเรียนโดดวิชาภาษาอังกฤษมาก เออ อ่าคราวนี้ปุ๊บมันก็จะทำการ backing up original setting ก็คือ อ่าทำการดึงข้อมูลโรงงานเดิมของรถอ่ะข้อมูลเดิมโรงงานอ่ะออกมาก่อน เพื่อที่จะทำการเอาข้อมูลใหม่ใส่เข้าไปมันไม่มันไม่ได้เป็นการจูนทับข้อมูลเดิมมันคือดึงข้อมูลเดิมโรงงานออกมาเก็บไว้ที่ Van and High Server ปั๊บแล้วคราวนี้พอมันดึงออกมาปุ๊บมันก็ทำการ flashing new map to bike ก็คืออันใหม่ที่เราเลือกเพื่อเข้าไป วิธีการนี้มันก็คือการดึงของเดิมรถอะออกมาให้มันไกลพอมันดึงออกมาปุ๊บกล่องมันก็กลับว่าเป็นกล่องว่างเปล่าแล้วมันก็ถึงทำการเอา new map ก็คือ map ใหม่ที่เราทำการจูนใส่เข้าไปของเดิมเราก็จะไม่หายไปไหนเราก็สามารถสลับเลือกกลับมาใช้งานได้ อ่าคราวนี้มันก็จะทำการให้เราปิดรถสิบห้า มันก็บอก please turn your bike off for สิบห้า second ก็คือให้เราปิดรถประมาณสิบห้าปี อ่า
น่าจะสิบห้าชาติ
นี่ เราก็จะจูนชาตินี้แล้วก็จะเสร็จชาติหน้า <laughs> เราก็รอมันรอมันรอรอรอได้แต่รอรอรอ รออย่างเดียว ปั๊บมันก็จะทำการอัปโหลดเข้าไปเสร็จมันก็จะให้เรา turn bike on เพื่อต่อบลูทูธกันอีกทีหนึ่งเราทำการเปิดรถตึม แล้วก็รอ อ่าอันนี้คือเสร็จเรียบร้อย แล้วมาดูกันว่า มันเป็น map ใหม่ของท่อ ดี ดี Bobcat ยัง ปั๊บอ่าขึ้นมาแล้วเป็น Bobcat สองออกหนึ่ง Standard Buffer Stock อะไรของมันก็ว่าไปอันนี้เท่ากับว่าจูนได้นะ อ่าคราวนี้คราวนี้หลังจากเรารู้แล้วว่ามันจูนได้แล้วคราวนี้ผมก็จะทำการ ใส่สูตรของผมไปเดี๋ยวเราผมใส่สูตรผมก็ไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอันนี้เป็นอันว่ากล่องใบใหม่ใช้งานได้กล่องใบเก่า ก็ใช้งานได้แต่ Van and High น่าจะลืม อัพข้อมูลหรือเอาข้อมูลใส่กล่องมาให้มันเลยมีให้แค่นั้นไปเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจูนสตุอ่าสไตล์ผมสูตรผมเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ เราได้ทำการ อ่าต่อเข้าก่อนต่อเรียบร้อยต่อก่อนเราได้ทำการจูนสูตรผมไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งไม่ใช่สูตร standard ดี แอนด์ ดี Bobcat ซึ่งเป็นสูตรส่วนตัวเฉพาะของผมเอง อ่าจะทำการเปิดรถ อ่า รอมันต่อจับคู่ อ่าจับคู่เรียบร้อยโอเค checking for firmware update อ่าอันนี้ก็จะเป็น map เดิมโรงงานที่เอามาเก็บไว้อันนี้จะเป็นสูตรอ่า สูตรสำเร็จของที่ตัวกล่องมันให้อ่า ดี แอนด์ ดี Bobcat สองหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นสูตรส่วนตัวเฉพาะของผมอ่าผมจะลงไว้จูนวันที่ยี่สิบมีนาสองห้าหกห้าสูตรผม ซึ่งใช้อยู่ซึ่งมันเป็นตัวสีฟ้าก็คือใช้อันนี้อยู่ตอนนี้เราจูนให้เรียบร้อยแล้วกล่องมันกล่องใหม่ใช้งานได้เรา มาฟังเสียงกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูค่ากัน อ่าเดี๋ยวเรามาดูค่ากันแต่ละตัว อ่าตอนนี้ รอบอยู่ที่ตอนนี้เรา warm เครื่องเรียบร้อยแล้วเป็นร้อยองศารอบอยู่ที่แปดร้อย เก้าร้อย แปดร้อย เก้าร้อยประมาณนี้ไฟชาร์จเดินเบาอยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์ สิบสามจุดหนึ่งจุดสอง หัวฉีดสูบหน้าจ่ายน้ำมันอยู่ สองจุดสามจุดสี่ โดยประมาณ สองจุดสอง สองจุดสาม สองจุดสี่ โดยประมาณหลังก็จะอยู่ สองจุดหนึ่งจุดสองจุดสาม ซึ่งหัวฉีดหน้าหลังจ่ายน้ำมันแทบจะเท่ากัน balance โอเค อ่าต่อไปเรามาดูที่องศาไฟ หน้าหลังเห็นไหมว่ามันจะเท่ากันไม่ว่ามันจะสวิงแค่ไหนมันก็จะจุดระเบิดเท่ากัน ในขณะที่ไฟจังชาร์จอยู่สิบสามกว่ารอบแปดร้อย เก้าร้อยอุณหภูมิหนึ่งร้อยหก อ่าคราวนี้มาดู โอ ทู โอ ทู ก็จะอ่านค่าได้ไม่หนีกันเท่าไหร่ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสามจุดแปด เห็นไหมตอนนี้เรามาดูอ่าในรอบ สองพันห้าร้อย ทั้งสามตัวหัวฉีดก่อน อ่าก็จะเห็นว่าในรอบสูง สองพันห้าร้อย ในรอบ สองพันห้าร้อย หัวฉีดก็จะจ่ายห้ากว่าห้าปลายหกต้นคือจ่ายหน้าหลังเท่ากันแทบจะเท่ากันโอเค คราวนี้มาดูองศาไฟในรอบ สองพันห้าร้อย อ่าก็จะเห็นได้ว่าในรอบสูงในรอบ สองพันห้าร้อย ขึ้นเนี่ยประมาณ สองพัน สองพันสี่ สองพันห้าร้อย องศาไฟมันก็จะจุดระเบิดเท่ากันทั้งหน้าและหลัง ตอนนี้มาดู โอ ทู ในรอบ สองพันห้าร้อย เหมือนกัน โอ ทู ก็จะอ่านค่าได้แค่จะเท่ากันเพราะว่าจุดการจ่ายน้ำมันที่มัน balance ทั้งหน้าและหลังและจุดระเบิดที่มัน balance และสามารถจุดเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิงที่จ่ายออกมาได้หมดจดปึ๊บ อ่าอุณหภูมิความร้อนของไอเสียทั้งหน้าและหลังมันก็จะออกมาร้อนเท่าๆกันเพราะมันเผาไหม้ได้หมดจดเท่าเท่ากันทั้งหน้าและหลัง ตอนนี้เรามาดูรอบปลายเรามาดู อ่า พุ่มเสียงความนวลของมันมีอะไรไหม อ่าเบิ้ลขาดเบิ้ลไม่มีตด
ลืมเสียบ ไม่ต้องเสียบแล้ว
เบิ้ลขาดเบิ้ลไม่มีตด เดินเบานิ่ง สำหรับผมถือว่ามัน smooth อยู่ smooth มากแต่คราวนี้เราไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมจูนให้ไป มันจะจบหรือไม่จบหรืออะไรยังไงจะดีหรือไม่ดีเราไม่รู้ มีอย่างเดียวที่จะรู้ได้คือต้องให้เจ้าของเขามาลอง อ่านี่ตอนนี้รอบอยู่ ตอนนี้รอบอยู่ แปดร้อย กว่าเก้าร้อยประมาณนี้ในท่อ ดี เอ็น ดี Bobcat
ไม่ติด
คันนี้ นะ เบื้องต้นหน้าผมที่เห็นผมถือว่ากราฟนิ่งมาก กราฟนิ่งสำหรับผมนะในสูตรของผมที่อื่นยังไงผมไม่รู้นั้นไม่เกี่ยวกันไม่พูดถึงกันอันนี้คือเราก็จูนในสูตรของผมที่ผมใช้อยู่ ซึ่งคันนี้ จากกราฟที่ดูไปถือว่านิ่งพอสมควรนิ่งมากเลยนิ่งระดับหนึ่งเลยกับท่อ ดี ไอ ดี Bobcat ที่ไม่ค่อยมีใครใช้แล้วก็หาสูตรจูนที่มันจะนิ่งจริงๆยากอยู่แต่ผมก็จัดให้เรียบร้อยอันนี้จะจบไม่จบดีไม่ดีดีขึ้นแย่ลงอะไรยังไงก็รอเจ้าของเขามาลองแต่ทีนี้ฝนมันตกแต่คันนี้ก็สรุปแล้ว สรุปแล้วว่าคันนี้กล่องเดิมที่เขาซื้อมาจาก eBay เมื่อสองปีที่แล้วแล้วเอามาใช้คือเขามาเปลี่ยนท่อแล้วก็มาใช้ ซึ่งพอเขามาเสียบใช้กล่องที่เขาซื้อมาจาก eBay มันไม่มี map ท่อให้เลือกมันก็ กดปุ๊บขึ้นแต่ท่อ เอช ดี ท่อ เอช ดี เดิมโรงงานก็คือท่อ standard เดิมโรงงานนั่นแหละ ไม่ผมก็ลองเข้าไปแก้ไปแก้ไขไปล้างไป reset กล่องอีเมลหาแวนไฮให้เขา reset ให้มันก็ไม่ได้ไม่ได้ยังไงก็คือผมเข้าไปแก้ไข map ในขณะที่มันเป็น map ของท่อ เอช ดี แต่เราแต่ผมไปแก้ไขให้มันเป็นท่อสองออกหนึ่งพอเราแก้ไขเสร็จปุ๊บ พอเรากดแฟดมันก็แฟดจูนได้ปกติแต่พอเรากดสตาร์ทรถปุ๊บ ทุกอย่างมันกลับค่าเดิมโรงงานหมดเหมือนเดิม มันก็เลย กลายเป็นว่าจากประสบการณ์ผมผมคิดว่ากล่องใบของเขาที่เขาซื้อมาเนี่ยกล่องมันไม่เสียกล่องมันใช้งานได้เพราะว่ามันเข้าได้ต่อได้มันดูค่าหัวฉีดดูค่าอะไรได้ปกติหมดทุกอย่างแต่เพียงแค่ว่ามันไม่มี map อะไรให้เลือกมันเหมือนกับว่ากล่องใบนั้นอาจจะเป็นจังหวะที่เขาฟุกได้กล่องใบนั้นมาใบที่เขาซื้อมาอาจจะฟุกก็คือ ไปได้กล่องที่แวนแอนไฮมันไม่อัพข้อมูลลงมาให้ก็คือมันก็มีแต่ค่าเดิมโรงงานแค่นั้นเอง มันก็เลยจูนอะไรนอกเหนือจากนั้นไม่ได้เลย คราวนี้เราก็คุยเราบอกเจ้าของเรียบร้อยแล้วว่ามันเป็นแบบนี้ทำอะไรไม่ได้นอกเสียจากว่าจะโทรไปหาแวนแอนไฮให้เขา reset กล่องให้ใหม่อีกทีนึงหรืออาจจะส่งเคลมกล่องกันก็ว่ากันไป อันนี้เจ้าของเขารอไม่ไหวไม่ไม่อยากรอก็เลย ถามผมมีกล่องใหม่ไหมผมพอดีว่ากล่องของลูกค้าแหละแต่เดี๋ยวผมไปเอามาไว้ใหม่ก็เลยฉก มาใส่คันนี้ก่อน ก็เลยเอากล่องใหม่ผมมาใส่ดูกลายเป็นว่ากล่องใหม่ของผมเนี่ยใช้งานได้มี map ให้เลือกก็ทำการจูนอะไรให้เสร็จเรียบร้อยจบไปแล้วเรียบร้อย เจ้าของกล่องโดยเดิมเจ้าของก็ต้องคืนเขาแล้วเพื่อที่เขาจะทำการส่งไปเคลมเพื่อให้ได้กล่องใบใหม่กลับมา คันนี้ก็ <coughs> จูนจบ สำหรับผมจูนจบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยจบสำหรับผมแต่จะจบกับเจ้าของไหมเดี๋ยวรอให้เขามารับรถแล้วมาลองกันอีกทีหนึ่งนะครับไปรุ่น แจ๋ว อ่าคันนี้จูนจบเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะทำการประกอบเก็บเอาซ่อนกล่องก่อนกล่องซ่อนไว้ ซ่อนไว้ซ่อนไว้ อ่าแปะเห็นไหมยันแดง จบแน่นอน <laughs> ปั๊บ เก็บกลับ หลังจากเราประกอบเสร็จ อีกสักหนึ่งทีอีกสักหนึ่งผลงานเพลง
เอาถอดไหม
โอเค จบปิดงานได้
เออเสียงมันก็เพราะดีเนาะ ปิ้ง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 เสียงเพราะอยู่นะ มันก็ไม่ได้ดังไปไม่ได้อะไรไป
ก็ท่อเดียวที่หาดใหญ่แหละ